ภิกขุขนานถามไปใจใจเขาจึงไหว้สาว่าศรัทธาได้ฝากกรรมมาขอกับครูบาตนเป็นเจ้าเขาบ่มีเป็นเพื่อนเล่ากลางคืนหมู่จีลึกหลื่นซ้ำแควนสู้ไข้หัวอู้อยู่นั้นเนืองกับศรัทธาใจดำปาลากับตังปอด ตุแม่พระ เขา เขาซ้ำยินดีจมจื่นจีวัดอื่นบ่เหมือนลูกหลานลากันพอออกศรัทธาอับจนก็ป้ากันมาช่วยกำอยู่เลิงเลิง การแปลงเฮือนตีเข้าฟันไม่เล่าเกี่ยวคาเราบอกวันนี้พระมหาราชา <coughs> ยังโภจนา ทุกคำเจ้า <coughs> ตันแก่สลมเจ้าหมู่มีกุลศรัทธาใจบุญบ่เศร้าฮือตันแล้วเล่าจุอัน ตั้งเครื่องสุพรรณหลายหลากตั้งบาทและสลีอัฐปริขารมีพร้อมเสียงแต่งเลี้ยงแขกแก้วแล้วยื่นยอตานหวังได้ยันเรือจะเป่าคำป้อยได้ลำกล้วยลวดดับมิ่งมวยกลางฟองสมุดนองกับกังเปียวน้ำถังปะโจม <coughs> จักขายฮือสมก็เหี่ยวว่ากว้างอวดแอ้งขอแม่นำปนก่อนเลยนะ อัดเอกอัดแปดนับเตียวแวดไปมากำไรกำดีกันเป็นคนขหัดไปนอกกำไรกำดีอย่าเอาออกเลือนตน เป็นคนกระทำฮือต้าน จังยังมีหลายประการต่างๆ มักจ้างเล่าหน้าจากขวน มักผ่านหากำเล่น มักตื่นเต้นข่มท่านยอตน มักขนกำไปมาสอ มักก่อโทษใจผิดมิตร มักผิดต้านบ่ขาด มักปากกากังแข็ง มักแซงสามตีสงัดมักลัดกำฟูมักลู่เข็ดไหลแดนสวนมักกวนด้วยตั้นกะตั้นขาย มักส่วนหากำพิษ มักสลิดเหมือนวอก มักสกกอกหลายอันมักผันหาโตดมักโขดด้วยกำเกียดมักเมียดไว้กินผู้เดียว มักเตียวตังบ่เว้นตันหับนัก มักอวดลวกเหลือตันมักส่วนหาอันพิษมักคุยตันนัก มักตักเปิ้นใบมักไต่กำเมืองมักเพื่อนกำซอมักพอนาตันมักส่วนหากำกำมักค้นกำเก่ามักเล่ากำปลายมักผายกำปากมักลากกำไปไตไปเหนือมักเฝือกันเอวบันมักตอบตันคนคนเว้น มัก คบคนขี้เหล้ามัก ใจใจเศร้าใจดำมักอำเอาของต้านไว้ มักใจหากำป๋องมักสยองหากำยอมักสลออยู่ผู้เดียวเป็นกำเจียวกำด่วนกำบ่ม่วนหูตันสักอันเป็นกำตั้นจังนับเชียงเสมอดังเมียงส้มหัวปี เจื้อเมียงดีคือเมียงกลางเมียงซอยเสมอดังน้ำอ้อยน้ำตาลคือคนปากหวานขันม่วนบ่ด่วนด้วยทันทีกำไรกำดียังมีหลายประการต่างๆ ปากตั้นเจียนจ๋ารู้แสวงหากองอันดีอันเป็นป่าเวณีแห่งนักผัดสลัดด้วยต่างๆมีใจหวานบ่เศร้ามันเข้าวัดออกวามันภาวนาทุกคำเจ้ามันไหวพระเจ้าทุกวันบ่ผันหาที่เป็นตด รู้ผดพี่น้องญาติกาตามภาษาแห่งปัณฑิต บ่ละอันใดสักสิ่งมีใจลิ่งในศาสนาเทวดามากันบ่ขัดย้อนบ่พมาแก้วสามประการมี หวานทุกเมื่อบ่ใกล้เบื่อในกอง ศีลในกองธรรมอันเป็นกรรมโอวาทบ่พมาทครูบา และพ่อแม่ฝูงเฒ่าแก่และญาติการู้แสวงหานักปราชญ์อาจารย์รู้ทำหากองกรรมฐานและกรรมไว้คุณปิตามารดาพ่อแม่แผ่เมตตาทุกคำเจ้ามันใส่เข้าพระเจ้าผาธนาเอาบุญ ตามครูบาอาจารย์บอกกล่าวบ่ละข้าวกองอันดีตามป่าเวนี้แห่งปะหนอพุทธังกูล จาดคนบุญมีดังอีจักบอกจี้ฮือหันที่ใจหวานตั้นลักจักตักไว้ฮือแจงบ่ใจจักแสงเก่ากำพังแก่สลมมรณะพัมและคนขหัด บ่ใจนับลัดใส่ไว้บ่ได้เฮือเป็นนิยายสืบไว้ก่อนกับก้อยคำสอนย่อนเป็นคำวนก็อย่าว่ากว้างอวดอ้างของแม่น้ำปนก่อนเลยนะ นบเอกนบเก้าคนถงแก้วถงเหล้าอย่าเอาเป็นมิตรเป็นสหาย แม่นว่ามีเขาของหลายโกดล้านจะเป็นฝุ่นบ้านก็เพื่อสุราแม่น้ำปนทลาเก้าหมู่อันอาจารย์เจ้ายกออกผู้ไว้ให้เป็นโมหารผู้ชนานจบแกวนเอาไว้เป็นแว่นแยงเงาก้อยอดบันเตาจำเอาฮือทีทีฮือรู้จักที่หันกุนกันเป็นบุญและเป็นบาปบ่สุภาพเสมอกันฮือเยี่ยมตัวหลังตัวหน้ากันได้เสร็จสี่เสร็จห้าจึงควรเอาจักบอกไปตามขบวนก็อย่าว่ากว้างอวดอ้างของแม่น้ำปูนการเป็นคนฮือพิจารณาเก้าตีเป็นจีฮือพิจารณาสิบเตือ อย่าไปใกล้เบื่อในศีลและธรรมอย่าไปใจดำเหมือนจิตมิจฉาทิฏฐิอย่าไปพิษฝูงจีและนักบวชลวดไปตกอวิจีนั้นแสนปีออกบ่ได้เปียวไฟไหม้อยู่ทุกวันย้อนบ่ฟังธรรมพระเจ้าร่างผ่องนั้นอายุได้ห้าสิบหกสิบปีกระทำตัวเป็นบ่าวจีเมื่ออายุได้สิบสี่สิบห้ามีใจบ้าปั่นมัวเมาคนเราตั้งหลายยังมีหลายท่าน ร่างพ่องบ่หย่อนยันสั่งสักเยื่องสักอันผมดำบ่มีสักเส้นให้หัวม้วนเล่นอยู่ ซาสู้ซาเช้าเหมือนอายุได้สองสามเช้าผมหัวงอกขาวพับเสียงบ่รู้พับเสียงแห่งชลาการจำศีลภาวนาก็หาบ่ได้ ร่างเตื้อนั้นก็มาเล่นเหนือหกใจ อุปมาดังเสือป่ามาล่ากินหมูกินหมาชื่อว่าคนใจหันรู้แต่หาปูหาป่าสั่นไซใส่ซ่อน สุ่มคองมีพร้อมจุอันตั้งจิบและจำตั้งแห่ดำงมวันน้ำ ซ้ำซ้อหาตั้งเต่าและแลนแถมตั้งแหลมและหน้าไม้ชินาดนกไก่กุลาเครื่องผาลามีพร้อม เสียตังในเวียงและบ้านนอกบ้ากันไปซ้อ เจาะไฟตามเล้าป่าไปหาตั้งกวางและฟันขะติงและจ้างไข่หัวอ้างอยู่สู้อยู่นั้นเนืองสองสามวันปากันมาหลอดบันเสียงปากตันนั้นเนืองปากันมาเลือนปู่พันบาป ใบบาปกับมันจึงบ่หายปู่พันผีตายปาลาบาปใบปากันไปซ้อซื้อจิน ป่ามาเลี้ยงลูกและเมียอยู่ตั้งวันการตั้งศีลและกองธรรมมันจึงบ่หู เนี่ยสู้อยู่นั้น ยังเลือนเมินเมินจวนกันไปหาจีนชื่อว่าคนเสื้อผ้าหินบ่มีของ เมื่อหัวตีเมื่อน้ำนองกับฝั่งเมื่อล้วนลุ้นควมจิบหายวิบากผายมาสยองกับต้องจะได้ลงสู่ห้องอบาย วิบากหลายบ่น้อยมากกว่าร้อยกว่าแสนย้อนบ่แสวงหาธรรมพระเจ้า คนฝูงหนุ่มเฒ่าให้ได้เข้าใจไว้จุคน <coughs> ปุถุชนจนมวลหมู่ เพื่อได้ตั้งหูสู้อยู่ดาฟัง จุงทะลงจำไว้ก่อนกับใกล้ออกเป็นคำสอนเป็นคำวนก็อย่าว่ากว้างอวดอ้างของแม่น้ำปนการเป็นคนฮือพิจารณาฮือทีทีฮือรู้จังที่เป็นบุญและเป็นบาปเป็นกุณและเป็นโทษเถอะกล่าวด้วยของแม่น้ำปนแล้วนี้ก็แล้ว เปิดอีก ทีนี้จะกล่าวพระสหารสอนโลกก็แหละ เป็นคนจ้างสัปปลีล่อและบดีเนอหลานเฮ้ย เปื้อนฮือดำน้ำก็ว่าตัวข้าฟูเปื้อนฮือจกหูก็ว่าแขนข้าสั้น จูงก็ว่าจะไปก่อน สอนก็ ก็ว่าจะตัวหลังจักว่านกก็ว่าข้ามีหู เปื้อนว่าหนู ก็ว่าข้ามีปีกลบหลีกนาลิกัน ไปเจ้าก็ว่าง่ายไปขวายก็ว่าแดดไหม้เอวเหนือหกใต้ ตกแพะตกดอยหัวลอยต้องบ่ตันเหมือนขากำจ๋าเหมือนผีสอนที่นอนเหมือนมุ้งกระต่าย อาบน้ำไหนบ่สีไข่หันกินหมากแข้งอย่าอ้างหมากเขืออยู่บ้านใต้อย่าอ้างบ้านเหนือบ่ดีเน้อหลาน หลานเอ้ย สองสหายอย่าร่วมสวนผักสองรักกันอย่าร่วมลูกสองถกกันอย่าร่วมไร่สวน ก็ฟังธรรมว่า บ่ดีเน้อหลาน ผู้จังมีนักผู้รักบ่มีหลายเน้อหลาน แม่นจักกูจักยืมของแห่งตั้นอันใดก็ดีฮือดูที่หักที่แหงที่ แมงแตกบางกลางน้อยจุจัดเตี่ยวมนึ่งกลายเป็นแห่คำบ่ดีเน้อหลาน จักตีหมาฮือดูหน้าเจ้าจักด่าลูกเต้าฮือพ่อหน้าป้อหน้าแม่ ท่านบ่ยำผ้าก็ฮือยำผ้าเหลืองเน้อ ว่าฮือน้ำก็พิษ ใจป่า ก็พิษใจป่าตีหัวฟากก็สนั่นหัวฝาตีสากกองก็สนั่นหัวมองว่าฮือปี้ก็เจ็บท้องว่าฮือน้องก็เจ็บใจองมือก็หนังหลังมือก็จิ้น อย่าอุ้มผู้นึ่งกินนมอย่าตุ้มผู้นึ่งตกฟาก อย่ารักคนเบื้องต่ำแควม อ่อนไหนแตงแข็งไหนเว้นบดีเนอหลาน เป็นคนอย่าโลภด้วยอาหารเปื้อนกินจิ้มตัวตัวกินจิ้มตั้นเปื้อนขายปากชะฮืออ้าปากเปียกเปื้อนเลื่อมเส้นไหมฮือไหลเส้นไฟ กินไปป่ามาสิบเบี้ยอยู่ปากตาห้าเบี้ยอยู่ฝ่ามือบ่ได้ ฟันบ่บ่ กินก็บ่ฟันบ่ได้สันก็บ่หลับเนอะ กำ กำมันปั้นกัด ก็ลวดละหุละหายกำพระกำผายก็ลุเข้าลุออกอย่ากล้าด้วยหอกดาบเครื่องอาวุธปิดง้วนแก้มสารหวานกินตายบดีเนอลาน จักเป็นบาปนักจักเข้าสู่อบายเป็นคนใจไผ่น้อยอย่าลื่นถ้อยวาจี อย่าลื่นเจ้าลื่นนายเต้าพญา ผู้ใหญ่ ลื่นขุนก็ขุนคาลื่นมะก็มะดิดต้านว่าเสือตัวอย่าว่าปู่เจ้าเนอ ยังเข้างาตอกออกงา เล็กตั้นเต็กเป็นข้าซุกสู้บ่คอนจักถอนบ่ได้ตกปัก หักขำมึนตาต่อตาวันบ่ดีเนอหลานเฮ้ย เป็นคนใจไผ่น้อยได้ยินกำเข้าหูอย่าไปฟังถูออกปากยังยากใจเมื่อไปลุ้นอย่าปิดเสื้อให้ต้านหันหลังฟังให้สุดเจนหูดูให้สุดเจนตาก่อนควรให้พิจารณาดูให้ทีทีก่อนกันกินได้ให้ไว้ในใจกินบ่ได้ให้ไว้ในไหอย่าไปฟังปากของหลักไว้เราแยงของแป้งไว้ให้เราพอลำมติยังต้องต้นเต้ากล้วยติบถิบไปกล้วยเขาเล่ามาดอกบัวบกปกไว้หันดอกสลิดก็บิดมาจิ้นหมูก็ยังมันจิ้นไก่ไว้หันจักว่าลือก็เป็นคือมาคัน ป่าดุกกันแมงวันต่อมเข้าเต็มแอบก้อยเมียดเก็บกินตัว เมื่อลุ้นเหมือนจากนี้บ่ให้เนื้อหลานเป็นใจ คนใจหือรับเด็กลูกเจ้า อย่าไปนับเอี่ยวบ้านเอาเรือนตั้นเป็นเรือนตน ตัวเข้า ไหนสุกไปไฟไหนลุก รอเปื้อนหัวไหนเป่าเปื้อนเป้าเช้าไหนแล่น ข้าวสารบ่เลือกข้าวเปลือกบ่ดีจัด หันหมักเดือจำว่าหันหมักสาสวักล้ำแก่ปากบ่ล้ำแก่ใจบ่ดีเน้อหลานเฮ้ย ไม้ เล่มเดียวก็ต่างปองพี่น้องต่างใจต่างคอ หลอนพญาเกิดมีมานอนรับบ่รู้นอนคู่บ่ยินไม้แตกกลางปองฟ้าร้องกลางหาวปักลักสะต้นปักควันสะเด็นบ่กึบที่หลอนสะเด็นมาใส่ตัว อย่าเอาเปิ้นเป็นหลานอย่าตั้นเป็นเอาตั้นเป็นใจ แก่นตาตัวคุกออกเอามากอกมายัดกันว่าดีนี่ตั้นอยู่กันบ่สู้ตั้นหนีเสียจ้อย บ่เต้าหลายปีหลายน้องอุ้มปกตกเก็บกันดีบ่จ้าและหลานเฮ้ย ตัวผู้เดียวอย่าอ้างหลายกันตัวบาเดียวอย่าซ้อนหลายกัน ตั้นตั้นขี่มะกะ ขี่มะกะเยืองขุดเหมืองปั๊มห้อยห้อยห้อยนานาปลาตายอยาก อย่าเอาจิ้นเป็นนาอย่าเอาป่าเป็นเขาอย่าเบ็ดป่าเลี้ยงแขกอย่าแบกนาไม้ เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่อย่าตั้งไก่เลี้ยงเรือนบ่ดีเน้อหลาน <coughs> กันตั้งนบก็ลืมให้ตั้งไก่ลืมนาตั้งนกปะตาลืมการ <coughs> เฮือมันไปตันยังวัดส่งเข้าจังหันวันเป็นสะเขานบพระเจ้าตังวันเอาบุญกันไข่เป็นขุนหือใจเจ้าข้าได้เข้านักหือมันใจนาเน้อหลานเอ้ย หมาสามตัวก็ไว้เขาเท่าสามหญ้าก็ไว้เลื่อนหมดดีเน้อหลาน อย่าเอากองแตกตันมาตีอย่าเอาขนผีตันมาห้อย กินบ่ได้กินนั่งบ่ได้นั่งฮือมันสันชัยตกเมืองใดฮือเอาไม้เมืองนั้นแป่งตอกตกหมูแห้ง เมื่อเป็นแห้งตกหมูกาเป็นกา กุมปวกอยู่จุ่มปวกอยู่ยังนาก็ว่าแสงเข้าคนเท่าอยู่ยังเลื้อนก็ว่าแสงเลื้อนอย่าเอาเท่ามาพองอย่าเอากล่องมาหอยแดดอุ่นซุ่มลุ่มปั้นเข้าน้ำอ้อยก้อยกินตัวเมื่อลุ้นเหมือนจากนี้ว่าให้เนื้อหลาน นกปุติดกินปูหนูกินไถเองกระแต้วกินกาขี้เมี่ยงกินเล็กไฟ กำไก่บ่เหมือนกำไก่สิบคนว่าสาว ตานต้านหือกว้าง ว่าร้อยหอกและอันและว่าผีปู่ย่าต่างคนต่างมีนกกินปีปากเช่า ขี้เหล้าปากฟัง กำซื่อซื่อหากไปจังกำบางหากพังหายสปลีดูดีหนามันกันเข้าสูตรจำศีลกันเคยกินนักหือกินเต้าไปก้อยกันเคยกินน้อยนี่หือกินเต้าหัวแม่มือ อย่าตื้อเป่งหลายจุ้มอย่าตื้อจ้างหลายเล่า อันนักตัวว่าตัวเอาอันเบาว่าหือตันหือขาย บ่จ้างล่างกว้างป่วยตันจ้างกะลากันเป็นนัก จักเข้าสู่อบาย นุ่งผ้าลายมาเห่านุ่งเป็ดเก่าผีกัว ตกขัวจางอาบน้ำ ป้อมกล้วยลวดเอาตองปุ่มปอง กาว่าเป็นปางช่างล่างไหนว่าไม่ตายขาน ง้วนงานไหนว่าหูหนวก กำปักชั่วว่าตาบอด บ้านห่างมีไหนมาเขือแจมีหัน วัดห่างมีไหนผีเพชรผียักษ์มีหัน กำปากเป็นมงคล ฝนจักตกลมมาซ้อยๆสาวจักสู้ไข่หัวคิกคิก พระไข่ชิกก็มันมาแอวบ้าน คนขี้ค้านจังไปนอนหลับยังวัด ทับประตูหนีบแม่มือ จักว่าลือก็เป็นคือมาคันฉันแต่บดีแมงงนจับดังหมีจักว่า ดีก็เป่าแมงงนจับดังเต่าจะว่าเป่าก็ เหี่ยวเหมือนจักมีจะว่าบ่ใจก็เนี้ยเหมือนควายตอยจะว่าหัวเผือกเนี้ยเหมือนหัวก่อยจะว่าบ่ใจลอยก็เนี้ยเหมือนงอดแงด จะจัด ใจใจเหมือนเหมือนสายแตะ ก็เนี้ยเหมือนจักรู้จ้า เข้าเป่าเข้าหูนี้ออกหูแน่ กันว่าแตะก็กลัวบ่ใจจักสายก็กลัวเหลือ จักว่าก็พังให้ว่าจับก็เป็นหิตว่าฮือพิษก็เป็นโตด อวดก็ซ้ำผู้ล้น คน คนกำเก่าพิษกัน ไปปันว่าขึ้นมาที่เก่าเอวแว้งแว้งขึ้นมากินน้ำแกงเก่ายุบหัวจวบเหาเก่าเอวจบเมนว่าเล่นเป็นแตะจกเกาแหะแผวนม น้ำใกล้ตมก็คุณ มันไปหันก็ว่า อีเนี้ยอีก็ว่าเนี้ยอัน หนีก็ว่าเนี้ยอันบ่หวนบ่หวนสันแตะบ่ก็จบหัดดอกไม้วัดปุจาวา บ่หนา บ่หนาบ่หน้าบ่หน้ากำพระจบนมตัว ไก่บ่มี ไก่บ่มีใต้ถุนพัก กันได้กินก็ก็จักเสียงนักกันได้ตักบ่นักก็น้อยยักตาปอกอ้อย ศูนย์ ต้องสองผอง สองลูกกันถูกก็จับใส่ กับป้อยบ่ได้กินหนู ว่าข้างคอ กว้างสาวมันต่างไม่ห้างเบ่งออกไม่งนจับไปหอกผู้ใดบอกผู้นั้นเป็นเจ้ามัน กำบ่ดีเนื้อหลานเฮ้ยเข้าของเงินคำบ่จ่ายก็เป็นหนี้ เป็นหินเป็นผาพี่น้องบ่เข้าบ่ขึ้นสู่ลงหาก็เป็นเพื่อนเป็นตันพี่น้องตั้งป่อจำเจือรอดูก่อน พี่น้องตั้งแม่จำเจือแว่ดูก่อน ฮือรู้หายรู้ดีฝาดส้มขมเหม็นกัดเย็นอุ่นร้อน ห่อบ่ไข่ไผ่บ่หู เลือนจุขันใดกันบ่ใจฮือพิจารณาดูที่จีเนอหลานเอ้ย ความสดดีบ่มีจิมผู้ด่วนจักอยู่ฮือมีใจจักไปฮือมีโชคลาภ ฮือก้อยกินก้อยแก่ก้อยไปก้อยยังกันฟังนักก็เสียนักฟังน้อยเสียน้อยและหลานกลัวแตะก็ตายอายแตะก็เต้ารีบได้บ่ดีเอาเผาไหม้บ่ได้กินใครกิน ใครรีบนี้ฮือกันกันใครนานนี้ฮือแล่น ใครนั่งแต้นฮืออด ใครมียศฮือมันกันเจ้ากันใคร มั่งมูลตุนเจ้า ใครมีเขานี่คือมันไปใจนาใครกินป่าคือมันแปลงหลุมกันเขาคุ้มคืออาสาขุนกันเขาวัดคือผู้เป็นนักผาดกันเขากาดคือผู้เป็นปอกะกันขี่มะคือปากเป็นกำขุนกันขได้บุญคือมันตันเข้าของ
ครับแม่บ้านนะครับแม่บ้านกรุณาเตรียม
บ่
อาหารเพลนะครับที่ศาลานะครับแต่เราจะได้อาราธนานิมนต์ พระคุณเจ้าไปฉันเพลที่พุ้นนะครับ
บ่ขาด ฮือ กันฮือฮือของนี่ฮือ กันบ่ฮือของนี่ฮือภาวนาเจ้าเนื้อหลานหลายคนดีหลายพี่ให้ เน่าว่าฮะ ก้าจอกถอกตุ้มเสีย ไม้เล่มเดียวบ่เป็นก่อปอต้นเดียวบ่เป็นเหล่ากล้วยกำงามงามกำกล้วยน้ำ
ศาลาหน้าที่นะครับ
น้ำเปิ้งเหือเสือเปิ้งเหล่าเท่าพ่อเท่าแม่เปิ้งอุปถากรักษา
ขออาราธนานิมนต์พระคุณเจ้านะครับโดยท่านสุบาวงศ์นะครับ
เท่าหมูเท่าหมาเปิ้งไว้เห่าไว้กินเต่ากินแลงเข้าของเงินคำอยู่ยังใต้ยังถงก็เป็นเชิกไก่อยู่ยังเล่าก็เป็นเชิกข้าวอยู่ยังนาก็ ยังเงี้ยก็เป็นเชิกเมียนอนป่านคังก็เป็นเชิกจ้างมาอยู่ยังเรือนก็เป็นเชิก ที่ขันอยู่ร่วมเรือนก็เป็นเชิก ฮืออด สิบอด เก้าอดสิบอดร้อยอดพันอดอดอดได้เป็นยามีพญาแปะตันเปื้อนบ่เอิญอย่าขานเปื้อนบ่วานอย่าช่วย ต้านบ่ถามอย่ากล่าวเปื้อนบ่ ข่าวอย่าไปตวกตาได้บ่ใกล้ตาเสียกันเงียบเปื้อนว่าใบกันได้เปื้อนว่าลวกอย่าไปฮักเปื้อนนักลักตั้นเสียตัวแห้งสำผัวไม่สำผัวบ่ดีเอามาเป็นเมีย ชิกสำตีบวชสำตีบ่ดีเอามาเป็นมิตรเป็นสหายมันจังมาลาวีแม่เฉียวบ่ดีเน้อหลานเฮ้ย อย่าไปคบด้วยคนปาลามันจังปาหือเป็นโตดเข้าบ้านตั้นหือพิจารณาเน้อหลานเฮ้ย ผลไก่ตกผลนกหล่นงาจ้างหายขนายจ้างรอน ป้าไม้แม่นยำลมงมป่าจับน้ำขุ่นเหมือนไม้กันสดตากวยนั่นเน้อหลานเอ้ยฮือพิจารณาฮือทีทีฮือลูกตี้เสือตายเสือนอนกำปะวันสอนโลกผู้เฒ่าสอนหลานแล้วนี่ก็นานเลย โทมโอจีอาพ่อแม่ตูข้าบราศีลธรรม ปัญจมังยังศีลหาเส้นอย่าได้หลีกเว้นลบหลีกหนีก่อยเป็นน้ำใสยินดีช่วยล้างต้านอดอ้างมาปัดงัวกุลให้ทำใจบุญไม่ถือครอบครัวเจ้าผู้ใหญ่อย่าลืมล้นเขาอย่าคบผู้เมาอย่าก่อผู้บ้าใจหยาบจ้ามันหลบลืมกุล ทีนี้พ่อเฒ่าจะสอนหลานให้แน่ก็แหละ หลานเฮ้ย บ่หนึ่ง บ่มีแมวก็หนูล่าบ่มีผู้ว่าก็ชิบหายบ่มีเมืองฝายเขากล้าจ้างตายแดด สอง กินใกล้ปากหมาป่าใกล้ปากแมวของกินแมว